สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TheBhukita Channel นะฮะและนี่คือ Challenge คนไทยกินกับข้าวใช่ไหมครับพี่โดม
อะอะไรไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
คนไทยกินกับข้าว
ไม่รู้เรื่อง
วันนี้มีพี่โดมแล้วก็พี่ชายผมนะครับมาทำ challenge นี้ด้วย ก็ปกติเห็นคนไทยนะครับกินทุกอย่างกินกับข้าวนะครับ กินข้าวเป็นมื้อหลักนะฮะเป็นอาหารจานหลัก
เอาไหม
เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับผมเลยเอาข้าวมานะแล้วก็จะมาซื้อของตามห้างดูนะว่าจะกินกับข้าวเนี่ยได้ไหมนะครับโดยที่จะมีฉลากมาให้จับนะครับ จับคนละสองเมนูเพื่อกินกับข้าวนะครับไอ้นี่ไงสองเมนูคิดมาแล้ว
อันนี้ คนละเลยเหรอ
คนละสองเมนูจับคนละสองเมนูนะครับ
ให้เกียรติท่านผู้มีแขกเริ่มก่อนเลยครับ
แขกท่านผู้มีเกียรติ
อ่าเดี๋ยวจับคนแรก
เอ้ย
หนึ่งอันก่อนครับหนึ่งอันก่อน
คนละอันก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวอ่าคนละอันก่อน
อันก่อนอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่ง
ค่อยเปิดพร้อมกัน อ่า
เออเดี๋ยวเปิดพร้อมกัน <laughs> ผมหยิบขึ้นมาอันหนึ่งละ
สาธุ
มึงต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ให้พี่โดมลุ้นก่อน
ผมก่อน
เออ
ไอสัตว์ไม่ใช่แง้มไพ่
โอ้ยใครการเป็นสิ่งไม่ดีนะครับน้องๆหนูๆนะอย่าไปเล่น
ไหนฮะโอ้ยได้แอนตี้แอนครับผม
แอนตี้แอนแอนตี้แอนเมนูไส้กรอกอ่ะไม่เป็นไรแอนตี้แอนนะครับ
ไอเตียน แอน
ดูคนที่สอง
เหี้ยแล้ว
เปิดได้อะไร
เออให้ไม่เห็นก็อ่านก็ได้
อ่าอ่านเลย
เหี้ยแล้วไง
เยลลี่หมี
เยลลี่มีอ่ะ
<laughs> ได้เยลลี่หมี
กินอร่อยคนไทยอ่ะกินข้าวบอกเลย
อ่ะ เปิดเปิดเปิดให้หน่อย
กินข้าวกับเยลลี่หมีเนี่ยนะ
เออที่กินกับอะไรก็ได้คนไทยบอกเลย ไม่เห็นเลย
อ้าวไอ้นี่ซวยสุดไอ้เหี้ย
ชาไข่
ชานม
อันนี้สดชื่นตรงนี้อากาศร้อน ตรงนี้อากาศร้อน
โอเค เดี๋ยวผมเตรียมข้าวมาแล้วนะครับทั้งหมด
อ่ะ
หกกระปุก
เอามาใส่มาก่อน
นะครับโอเคเดี๋ยวลงไปดูจำไว้นะคนแรกได้อะไรนะพี่โดม
แอนตี้แอนครับ
แอนตี้แอน
เยลลี่มี
เยลลี่หมีครับ
เยลลี่หมีส่วนผมชานมไข่มุก
อันนี้สดชื่นสุดอากาศร้อนๆนะกินข้าว
โอเคเดี๋ยวลงไปดูกัน อ๋อนี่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 
ไส้กรอกไส้กรอก บอกเลยฮะอร่อยอร่อย
ได้ของดี ได้ของดี
รู้สึกว่าจะง่ายสุดแล้วอันเนี้ย
ผมสวยสุดได้ชาไข่มุก นี่เดินมาแล้วไป เดี๋ยวเดินไปซื้อ เยลลี่หมีนะครับ
จริงแล้วในใจอยากได้ชาไข่มุกนะ
ทำไมวะ
ช่วงนี้อากาศร้อนมาก
อ๋อ
จะกินชาไข่มุก
นี่
เออ
อ่ะถ่ายคู่อะไรดิ
เปลี่ยนเป็นเยลลี่ก่อนไหมเผื่อเย็นขึ้นไอ้สัส
ไป
ไปด้วย
เอาชานมไข่มุกครับโอเค ได้ชานมไข่มุกแล้ว
รอรอรอ
รอชานมไข่มุกก่อนได้มาแล้วครับชานมไข่มุกอ่ะคนแรกนะครับเมนูนี่ข้าวครับ ดูว่าอันนี้คือ อี พี นี้เราจะดูเน้นว่าเรากินกับข้าวได้จริงไหมนะครับ
กินได้คนไทยเกิดมาก็กินข้าวแล้วนะ
อ่าโอเค
ก็
งั้นเรากินข้าวกับ
กินข้าวกับไอเดียนนะมันมันก็ไม่แปลกฮะ
แอนตี้แอน เอออันนี้ดูไม่แปลกเท่าไหร่
ปกติมาก ก่อนนะ ไอ้เหี้ยดูแปลกๆไอ้สัตว์ไม่ใช่นี่
อ่าโอเค
เออนั่นเปลือก
อ่าชิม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 
กินข้าวด้วยฮะกินข้าวด้วย
เอ้ยเอาข้าวข้าวข้าว
อืม
กินแต่ข้าวกินแต่ข้าว
อืม
เข้ากันไหม
เป็นไงครับ
ลอยเนี่ย
เฮ้ยอันนี้กินได้เหรอ
เออลองลองลอง
อันนี้กินได้ เฮ้ยอันนี้กินได้เฉย
อืม
เอาอร่อยจริงเหรอ
อร่อยจริง
อร่อยจริง
เล่นจะหิวเลย
อ้าวใส่ยับเลยทีนี้
พร้อมแล้วกูหิวเลยเนี่ย
อร่อยจริงอ่ะ
อ่าคนนู้นเดี๋ยวพร้อมกินเยลลี่หมีนะ <laughs> เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ คนนี้เขาซัดของอร่อยกัน กินข้าวข้าวตามข้าวตาม
เฮียกินได้เฉย
อืม
อ้าวซัดยับเลยทีนี้
นี่กำลังหิวด้วย
คู่กับคนไทยข้าวสวย
อ๋อ อันนี้คือนั่งนั่งอยู่ในห้างนะครับทีนี้มันมีเสียงอย่างเงี้ยขออภัยด้วยนะแต่มันมีที่แล้วจริงๆสรุปคือ
ข้าวกับแอนเจียน
เป็นไงครับใช้ได้ไหม
คู่กันนะอร่อย
อ่าโอเค โอ้ซัดยับเลยทีนี้
ฟังเรียบ
อ้าวคนที่สองครับ หวานมากเลยหน้านะ <laughs> อ้าว เยลลี่หมีกินกับข้าวเชิญครับ
เฮ้ยน่ากินนะดูสีสัน
เออ
เออใช่
น่ากินนะ
ใช่ใช่อันนี้น่าจะรสสับปะรดนี่
เฮ้ยอันนี้
เจริญอาหารนะกูว่า
เปลี่ยนรสบ้างดิเอาเอารสสตรอเบอรี่
อันนี้คิดซะว่าเป็นสตอ
สมัยก่อนสมัยก่อนคนภูเก็ตกินแตงโมกับข้าวนะ
ได้ครับ
อ่ากินแตงโมกินข้าวกินทุเรียนกับข้าว
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นอาหุ่น
อ่านี่กินองุ่นกับข้าว เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาครบทุกรสเอาครบทุกรส
ไม่งั้นไม่อร่อยแหม นั่น
เขียวๆนี่น่าจะแทนผัก
อ่ะโอเคจะเลือกกินอะไรก่อนครับระหว่างผักกับเนื้อ
อันนี้ อันนี้ธาตุเหล็ก
เอาเอาเยลลี่แปะด้านบนเอาเยลลี่แปะด้านบน
ชูหน่อยชูชูชู
เออ
หันหน้าไปดูกล้องก่อนดิ
นั่นแน่
จะกินแล้วนะครับ
อิตากิมา
อะไรกันมา
เฮ้ยกินได้วะ เฮ้ย เฮ้ยทำหน้าทำตาเหลือเชื่อ
เอาจริงนะ
เออเออจริงอ่ะ
ถ้าไม่มีอะไรก็กินได้
เฮ้ย
ไอ้
ฉายาของเขาคือลิ้นจระเข้นะ
ลองไหม
เดี๋ยวเป็นไรกูอิ่มแล้วกูกินเยอะ
มาอีกคำนึงอีกคำนึงอีกคำนึงให้อีกคำนึง
ถ้าไม่มีอะไรก็กินได้
เอออย่าง
มีเหนียวหนึบ
นึกถึงสับปะรดภูแล
โอเคสรุปเลย
ได้ไหม
ได้ไม่ได้
กินได้กินได้กินได้
เอากินได้เหรอลิ้น
กินได้
เออกินได้
จระเข้เอาโอเค
ไม่กินแล้วแต่ว่า
เดี๋ยว
โอ้ตายแล้ว โอ้ น่ากินแต่ไม่มี เหมือนมะเขือพวงมะเขือพวง
เหมือนข้าวแช่อะ
ใช่ใช
อ่ะโอเค
่
มีทั้งไข่มุกมีทั้งข้าวนะครับเฮ้ยได้กลิ่นชา
อ่า
เฮ้ยได้กลิ่นชา
สายตาอยากจะ
เอาจริงๆ
เอาก็มึงกินข้าวกับชา
กลิ่นหอม
เออ
คำแรกนะครับ
ไอ้เหี้ยข้าวกับน้ำนะฮะ texture เป็นไง
น้ำมันเนี่ย
ตัวคำที่สองพร้อม หน้าตาชอบ
เฮ้ยของดีต้องแบ่งกันชิม
ไม่เป็นไร
เฮ้ยไม่เป็นไรอิ่มกินมาแล้ว
ยิ้มแล้ว
คำเดียวได้ไหม
กินอ
ไปที่ไปีที่ไปที่ไปที่ยังไม่รู้รส
ก
มาอีกคำนึงอีกคำนึงอีกคำนึงให้อีกคำนึง
ไปต่อ
นี่นะสดชื่นกินแล้วสดชื่นเหมือนข้าวแช่
ตีเหมือนข้าวกล้องนะครับ
ง่าย
ข้าวกล้อง
ลองครับไปครับ โอ้ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไปที่ไปที่ไปที่ยังไม่รู้รสคำแรกยังไม่รู้
ฉันมาทำอะไรที่นี่
พอ
อ่ะเป็นไงครับ
สรุปแล้วเป็นไงฮะเออความรู้สึก
บอกความรู้สึกหน่อยครับบอก
อย่าไปทำตามอย่าหาทำไม่อร่อยไม่เข้ากันเลยแบบมันไม่เข้ากันอ่ะอันนี้คือมันเป็นของหวานใช่ไหมแล้วมันก็เป็นกับข้าวอย่างเงี้ย
ไข่มุกเหลือฮะ
ปล่อยปล่อยมันเหลือไว้ครับสรุปว่าชานมไข่มุกกับข้าว ไม่เข้ากันเดี๋ยวจับฉลากกันอีกคนละหนึ่งเมนูนะมาดูว่าผมจะได้อะไรแต่หวังว่าจะเป็นสิ่งดีๆนะครับอ่ะจับคนแรก
จับแล้ว
<laughs> จับแล้วเหรอ
จับแล้ว
โอ้โหดีดเข้ามือ
เฮ้ยเหมือนเป็นใจเหมือนเป็นใจของดีเข้ามือ
กูเบียดอันใหม่ได้ไหม
เยี่ยมเหมือนดิได้อะไร
บราวนี่
นี่
บราวนี่
เลยอันนี้นี่
เฮ้ยได้ของดีเฮ้ย ได้ของดีนะครับ
อะไรวะ
เฮ้ย
เหี้ยแล้วเดินผ่านเมื่อกี้ dark choc ร้อยเปอร์เซ็นต์
ป๊อปคอร์น
เอ้ยได้อยู่
ป๊อปคอร์นไม่แย่เหรอ
คือของคาว
ป๊อปคอร์นที่ไหนคือของคาว
มันคือธัญพืช
ป๊อปคอร์นคือของคาวมันคือพืช
อ่ามันคือธัญพืช
ใช่ใช่มันคือพืช
อ่า
สรุปกันก่อนคนแรก
บราวนี่ครับใช่บราวนี่
บราวนี่คนที่สองพี่ผมได้ช็อกโกแลตส่วนผมป๊อปคอร์นนะฮะมีเหลืออีกสองอันนะแต่จริงๆเราจะไม่กินตามนะไอติมไอติมมะม่วงนะแล้วก็
dark ครับผม เจอเวปั่นเข้าไปนะฮะ
เวปั่นเดี๋ยวนะใครใครแย่สุดในสามคนนี้
ดีดเข้ามือ ไม่มีนะพอกันนะ
เฮ้ย
บราวนี่น่าจะกินอันนี้ก็คือช็อกโกแลต
พอกันเหรอ ผมว่า ผมว่าป๊อปคอร์นดีสุด เดี๋ยวออกไปซื้อสามอย่างนะครับอย่างแรกคือ dark chocolate อย่างที่สองคือป๊อปคอร์นแล้วก็บราวนี่นะครับ ได้ของมาละอย่างแรกอ่านี่ของพี่โดม
อันนี้ครับ ได้ครับ
เมนูอะไรครับเนี่ย
เมนูที่สองทานข้าวคู่กับบราวนี่ครับน่าจะเข้ากันอยู่นะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมลักษณะของของบราวนี่เขาทำช่องไว้ให้สำหรับใส่ข้าวไง
อ่า ใส่ข้าวโอเค
อันนี้ก่อนพอดีผมทานข้าวน้อยก็เลยต้องใส่ข้าวประมาณนี้
ข้าวมาแล้ว อ่า
ได้เฉย
รสข้าวกินข้าว แต่เมื่อกี้ซัดยับเลยนะ อ่ะซัดไปคำแรกชิมก่อนนะ
เวลาทานในบ้านผมเวลากินข้าวกับบราวนี่ต้องขยี้อย่างเงี้ย
อ๋อเวลาทาน
เพื่อมันเข้ากันใช่ อืม นี่ครับ
โอเค
คนใต้ข้าวยำอะไรเขากินกันอย่างนี้แหละ
อ๋อเหมือนข้าวยำเหมือนข้าวยำ
อ่า
นี่นะ
ไปเข้าปาก
อืม อืม
อร่อย อร่อย
เฮ้ย
หัวเราะ
เฮ้ย มันเล่นไป
อร่อย
คือพูดง่ายๆถ้ากินบราวนี่ดีๆกับข้าวก็เหมือนกับว่า กินไปกินบราวนี่ร้านถูกๆอ่ะ
อ่า
ที่มันผสมแป้งเยอะๆ
อ่า
เออก็เหมือนกัน
อ๋อมันก็เลยได้ feel นั้นมันก็เลยได้
ได้ feel นั้นได้ได้
feel นั้นเออ
feel นั้น
อันนี้ไม่ผสมเลย
มันก็เลยได้ feel นั้น
อันนี้คือบราวนี่มันดีไง
อ่า
พอกินผสมกับข้าวก็กลายเป็นบราวนี่ถูกๆอะไรเงี้ยแต่มันก็กินได้ร
อ่า
สรุปคือกินได้
สชาติเหมือนบราวนี่ใช่อร่อยดี
อ่า เฮ้ยเลยได้ feel นั้นเลย
ครับได้ feel นั้นเลย
คืออย่างนี้อาหารฝรั่งเนี่ยเขายังกินมีข้าวเป็นเป็น side ข้างจานใช่ไหมฮะ
อ่า
side dish ใช่ไหมแต่ของผมเมื่อกี้ชาไข่มุกมันเป็นไต้หวันไง
อ๋อมันเลยไม่เข้ามันไต้หวัน
ใช่ป่ะ เออก็ไต้หวันปกติกินข้าวป่ะไม่กินกินหมี่
อืม ไม่
กินหมี่สรุปคือกินได้อีก
ทำได้
สรุปกินได้
ปึ้ง
ข้าวนี่เป็นพืชมหัศจรรย์จริงๆนะ
แน่นอนกินกับอะไรก็อร่อย
ยกเว้นชาไข่มุก เฮ้ยโอเคถือว่าเมนูนี้บราวนี่กับข้าว
อ่า
ผ่านโอเค
นี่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  มึงลองกินดูดิ
อืมอ่าช็อกโกแลตก็อร่อยนะอืม
เออ
ไปเลยแล้วมึงเรียกขบปัดเลย แต่เลยแล้วมึง ตาลคลีนอ่ะมึงชอบไง dark chocolate ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีน้ำตาลด้วย
ไม่ได้
กินไม่ได้ รสชาติเป็นไงอ่ะช็อกโกแลตมันเป็นไง
ผมปิด
คือมันเป็นคือมันเป็นช็อกโกแลตแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม คือมันเป็นช็อกโกแลตแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น
เสียดายนะเว้ยมึงกินให้หมดนะเว้ยเฮีย
มันของแพงกินให้หมดอ่าอีกคำนึงอีกคำอีกคำอีกคำแล้วกันอีกคำ
เออ เป็นเหมือนเบอร์เกอร์ไงเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้เป็นเหมือนเบอร์เกอร์มีซอสอยู่แผ่นนึงข้างบน
เออเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
อ่า
ไป
นี่
หันมานี่หน่อยดิ
มึงก็ยิ้มกับกล้องหน่อยเลยวะ
อ่าเคี้ยวให้หมดเคี้ยวให้หมดสรุปคือช็อกโกแลตกับข้าวเป็นไงกินได้ไหมผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่านครับ
ไม่ผ่าน เมื่อกี้เมื่อกี้ผมชิมช็อกโกแลตละช็อกโกแลตมันขมจริงนะมันเป็น dark chocolate แต่ถ้าช็อกโกแลตมีรสหวานนี่คิดว่ากินได้ไหม
คิดว่าน่าจะทานได้
ไม่น่าจะได้
เอาเหรอของผมป๊อปคอร์นกับข้าวชิมก่อน เฮ้ยปกติเวลาเรากินกับข้าวเนี่ยเรากินเล่นอย่างนี้เลย
ตัวกินกับข้าวหรือกินเล่นกินเล่นปกติถามจริงๆเลยนะเคยเอาป๊อปคอร์นมากินกับข้าวป่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยนะ
ใครจะกินใครจะเอากับป๊อปคอร์นมากินกับข้าว แต่เราไง
อ่า
อ่ามีเราไง
โอ้ยคำโตด้วย
ได้เจอของชอบเลยจ้ะ
โอ้ย อาจจะเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ
บอกแล้วคำเดียว ไม่เข้าอือหือ คุยไม่ร่อยว่ะไม่ร่อยจริงเลย
ไม่ลองจริงเลย
เออไม่ร่อยจริงเลย
ต้องกินอีกคำกินอีกคำกินอีกคำอาจจะดูไม่น่าเชื่อ
อีกครับ
เอาละฮะไป อื
เฮ้ยมีความกรุบกรอบด้วยเว้ย
ไอ้มันมี texture
อ่ะ
texture ได้
ไปเจอได้รสชาติอ่ะ
มันหวานอ่ะ มัน มันอุบาทอ่ะ ผมว่าป๊อปคอร์นดีสุด
มันไม่เหมาะกับกินกับข้าวเลยอ่ะ
มีมีน้ำเปล่าไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีใครเชื่อผมนะว่าป๊อปคอร์นกินกับข้าวไม่ได้อ่ะชิมดู
เนี่ยตอนนี้จุกจุกยันตับเลยตอนนี้
เวีย ไม่อร่อย Nope. ไม่ได้เลย
มันไม่ได้เหี้ยสรุปเลยคือป๊อปคอร์นกินกับข้าวไม่ได้นะครับไม่อร่อย
ไม่อร่อยไม่อร่อย
เออข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทยจริง แต่ไม่ใช่ว่าสามารถกินกับทุกอย่างได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราไปกินให้มันถูกวิธีกันดีกว่า ก็คือกินข้าวกับกับข้าวที่เป็นของคาวนะครับ
กูยังช็อกกระดากอยู่เลยเนี่ย
โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ได้กินได้อยู่
เมื่อกินข้าวก็มาละ